บังแจ็คฝากถึงพิธีกรดังคดีแตงโมก่อนเต้ใบ้คำ ฮือฮาขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับบังแจ็คผู้ครอบครองมือถือของแตงโมนิดา ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ได้มีการเปิดใจกับรายการเคลียร์ชัดๆทางเวิร์คพอยท์กับพิธีกรดังปุ๋มปนัดดาว่า ฝากถึงพิธีกรคนหนึ่งว่า หากเราโกหกหนึ่งครั้ง เราต้องโกหกร้อยครั้ง ด้านเต้มงคลกิตติ์หนึ่งในแขกรับเชิญได้ฟังก็หัวเราะพร้อมกับเผยว่า ต้องโกหกให้ครบลูป บุ๋มปนัดดาได้เผยว่า เอิมต้องโกหกให้ครบลูป แล้วเรามาลุ้นกันว่า พิธีกรคนนั้นเป็นใคร ดี เอส ไอ กำลังเรียกใช่ปะ เต้มงคลกิตติ์ เห็นว่าสะสมมินิคูเปอร์ปะ ไปแล้วครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ